เฮ้ยผู้ชายอะ่ะชอบมองคนที่ภายนอกไม่เคยมองที่จิตใจบ้างเลยเอ้ยผูมาเยี่ที่ไปแล้วเนาะต้องยังไม่ได้คืนที่เลยเนาะ <c oughs> ไปยิมอะไรวะเอ้ยหัวใจไง เฮ้ยเขียนายจองไว้ตรงไหนวะมึงจะเอาฮะนเอาเลยดีกว่าเฮ้ยนี่งไม่กิจะเข้าค้างข้าบ้างเลยหรอเพื่อเลยางเอาอนเี่ยวะาอย้อยอยร้้อยรอยอยเอาแล้ว